สวัสดีค่ะ สาวเชอมักเลาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงเนาะค่ะ กรี๊ดว่าซั่นค่ะ ดีใจแฮง ดีใจคักเนาะค่ะ รอพินมา 20 มื้อเนาะค่ะ จั่งสิฮอด เฮ็ดคลิปมา 8 เดือนเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 26 พฤศจิกาเนาะ พอดีหนูถ่ายคลิปไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ ดีใจว่าซั่นเนาะค่ะ อยากจะมาขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาเนาะค่ะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ ในยูทูบก็บ่สามารถมีวันนี้ได้เนาะค่ะ นั่งไลฟ์สดมาเนาะค่ะพี่น้อง 5 เดือน 6 เดือน แทบสิบ่หยุดเลยเนาะค่ะ เว้าจนว่าเขาเอิ้นว่าสาวเชอมักไลฟ์ เขาว่า เว้าจนว่าลมออกหูเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนจากใจเนาะค่ะ ขอบคุณจริงๆ เนาะค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจคักเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะค่ะ ที่สามารถผ่านไปได้เนาะค่ะ เฮ้ย บ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังเนาะค่ะ ไลฟ์มามื้อใดเมื่อยก็เซาพักเนาะค่ะ ไลฟ์ซุมื้อเขาว่าสาวเชอมักไลฟ์ เขาว่า ก็กว่าสิครบ 10 เหรียญก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ก็ค่อยๆ เฮ็ดมาเรื่อยๆ ค่ะ แป๊ก ส่วนใหญ่เฮ็ดมีแต่แป๊กเนาะ บ่ค่อยปังปานใดดอกคลิป ก็เฮ็ดไปตามประสานะคะ บ่รู้สิเว้าอิหยัง เตรียมคำเว้ามาหลายอยู่เดะ ลืมเบิดแล้ว มันตื่นเต้นนะคะ มันปลื้มปิติ ดีใจนะคะ ที่เราสามารถผ่านตรงนี้มาได้เนาะค่ะ 8 เดือนนะคะ นับทั้งหมดน่ะรวมเป็น 8 เดือนเนาะ ที่สามารถข้ามก้าวข้ามคำดูถูกมาได้เนาะค่ะ เขาอาจสิว่าคะแนนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สามารถข้ามมาได้แล้วเนาะค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจคัก มาจากอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ บ่กล้าอ่านค่ะ เขาเจ้าสิว่านะคะ เดี๋ยว ภูเขาลูกแรกนะคะ ก็คือครบ 1,000 ผู้ติดตาม 4,000 ชั่วโมงนะคะ ภูเขาลูกที่สองก็คือเก็บเหรียญให้ได้ครบ 10 เหรียญเนาะค่ะ พินถึงจะมาครบเนาะ ภูเขาลูกที่สามก็คือรอพินเนาะค่ะ ภูเขาลูกที่สี่เนาะค่ะ เก็บให้ครบ 100 เหรียญถึงจะได้เงินเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่ทำให้มีมื้อนี้เนาะค่ะ ไปแล้วนะคะ บ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ